เนี่ยอยากจะมีความสุขในปัจจุบันอย่าดูถูกเหยียดหยามคนอื่นให้เริ่มต้นในการพัฒนาจิตใจที่ตัวเองก่อนเวลาแก้ที่ตัวเองอย่าไปแก้ที่คนอื่นใครจะดูถูกเหยียดหยามเราแค่ไหนก็ตามใครจะใส่ร้ายป้ายสีเราแค่ไหนก็ตามอยู่เฉยๆไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปสนใจหน้าที่เราคือแก้ไขตัวเอง เวลามีคนเหยียดหยามเราแล้วเขายกตัวเองให้ดูสูงคนที่ทุกข์ที่สุดคือเขานะไม่ใช่เรานะเพราะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจกับเรื่องนี้เลยปล่อยเขาไปตามเหตุตามปัจจัยหน้าที่เราคือ แก้ไขที่ตัวเองมีสติอยู่กับตัวเองก็พอ ประมาณนี้เนาะ ไอ้น้องคนนี้ถามจะถามเนี่ยมาอยู่ไหน เอาตรงนู้นก่อนก็ได้เอาตรงนู้นก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาตรงนี้
จะถามว่าทำยังไงถึงจะสู้คนเก่าเขาได้คะ
ขออีกทีได้ไหม
ถามว่าทำยังไงถึงจะสู้คนเก่าเขาได้คะ
ทำไมหนูจะสู้คนเก่าได้คะเหรอ ใช่ป่ะ
สู้คนเก่าเขาได้
ทำยังไงเราถึงจะสู้คนเก่าได้
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำยังไงเหรอ
ค่ะ
ทำหน้าไหมล่ะ คือคำถามอะคนเก่าเนี่ยเขาดีกว่าเราไหมคำถาม สุดท้ายแล้วคือถ้าคนเก่าสวยกว่าเราเราสวยน้อยกว่ามันก็ต้องทำใจไหมล่ะมันทำอะไรไม่ได้ไง ถ้าไม่อยากทำใจก็ต้องทำหน้า แต่ในบริบทปัจจุบันมันทำหน้าไม่ได้ไงเพราะเรายังเป็นเด็กนักเรียนอยู่ใช่ไหมหน้าที่ก็ต้องทำใจไว้ก่อน เราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร แต่ละคนมันมีดีไม่เหมือนกันเขาอาจจะหน้าดีกว่าเราแต่เราอาจจะนิสัยดีกว่าเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าตัวเราเนี่ยด้อยกว่าใครเราต้องทำให้ตัวเองเนี่ยดูมีคุณค่าอยู่เสมอ การมีคุณค่าเนี่ยมันไม่ได้ไปเปรียบเทียบกันที่หน้าตาผิวพรรณแต่มันรวมทั้งคุณสมบัติและจิตใจในปัจจุบันด้วยแต่เราอย่าลืมว่าในปัจจุบัน คนนั้นเลือกเราไม่ใช่เหรอไม่ได้เลือกคนเก่า ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปสนใจว่าคนเก่าจะสวยหรือไม่สวยดีหรือไม่ดีแต่ปัจจุบันเขาเลือกเรานั่นเพียงพอแล้วเพราะนั้นให้เราสนใจแค่อะไรปัจจุบันตรงหน้าไม่ต้องไปสนใจอดีตและไม่ต้องไปสนใจคนเก่าให้สนใจตรงปัจจุบันว่าเราทำดีแล้วหรือยัง แค่นี้พอแล้ว อ่ะต่อไป
ทำไมอาจารย์ต้องโกนหนวดครับ
ไหน อ่ะถามเลยถามเลย
อาจารย์ครับทำไมอาจารย์ต้องโกนหนวดครับ
ไหนยกมือหน่อยยกมือหน่อยอยู่ตรงไหนไม่เห็นหน้าเลย ไหน อ๋ออยู่นี่เหรอผมก็มองอยู่นู่นทำไมนะขออีกทีหนึ่ง
ทำไมอาจารย์ต้องโกนหนวดครับ
เรื่องของกู แค่นั้นเลยง่ายๆมันจะมาสาระแนอะไรกับหัวกระบาลกูเนี่ยไม่เข้าใจ เรื่องของเรื่องที่อาจารย์โกนหัวเนี่ยมันเกิดจากเมื่อก่อนอาจารย์ก็ไว้ผมยาวปกตินี่แหละ แต่พอเวลาไว้แล้วมันหล่อเกินไป ก็เลยโกนทิ้งแค่นั้นเอง เดี๋ยวมันหล่อเกินห้ามใจไปอะนะกูก็เลยโกนทิ้งซะดีกว่า อ่ะต่อไป ไหน ยกมือ อ้ออยู่นี่โอเคอ่ะ
อาจารย์ครับทำไมคนแก่พูดว่า ห้ามปลูกต้นมะละกอไว้หน้าบ้านครับทำไมคนแก่
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ถามดังๆเสียงดังๆ
อาจารย์ครับทำไมถึงคนแก่ไม่ให้ปลูกต้นมะละกอไว้หน้าบ้านครับ
ทำไมคนแก่ถึงไม่ให้ปลูกต้นมะละกอไว้หน้าบ้าน ใช่ไหม อ๋อ กูว่าต้องถามคนแก่แล้วนะ ปลูกได้มันไม่เป็นไรหรอกมันปลูกได้ คนเรามาไปคิดเองว่าห้ามปลูกต้นมะละกอหน้าบ้านก็ปลูกไว้ทำส้มตำก็อร่อยดีนะ กินได้หมดแหละมาแล้วแต่เรามันปลูกได้หมดไม่มีผลอะไรต่อการใช้ชีวิตอยากปลูกอะไรปลูกเลย ปลูกได้หมดเลย อ่ะ เอาเลย ไหนอ่ะ ถามเลย
อาจารย์ครับอาจารย์
ไหน
ถามสองคำถามได้ไหมครับ
อ้าว อนุรอแป๊บหนึ่งอะไรนะ
ถามสองคำถามได้ไหม
ได้
ไก่ไข่อะไรเกิดก่อนครับ
ไก่กับไข่เหรอ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอย่างเงี้ยเหรอ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ คำถามคือมันเป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตมึงบ้าง
อยากรู้ตั้งแต่เล็กแล้วครับแล้วที่ยังไม่มีคนบอกผมได้เลย
ฮะ
ครับ
แล้วก็คำถามที่สองล่ะ
พระอาจารย์เป็นญาติข้าวกับสี่ล้านเปล่าครับ
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะขออีกทีหนึ่งพูดช้าๆ
พระอาจารย์เป็นญาติข้าวกับสี่ล้านเปล่าครับสี่ล้านเลยเปล่าอาจารย์
รู้เรื่องไหม
สี่ล้านนะครับสี่ล้าน หน้าจอได้อาจารย์
รู้เรื่องไหม อะไรนะ ไม่ได้ยินอ่ะ
พี่ช่วยแปลหน่อยพี่
แปลดิ
ช่วยแปลหน่อย อาจารย์เป็นญาติห่างๆกับนักฟุตบอลซีดานไหมครับ
อ๋อเป็นญาติห่างๆกับซีดานไหมอย่างนี้เหรอ มึงก็สรรหาเนาะ อ่ะต่อไป ไม่น่ามีอะไร อ่ะตรงนู้นตรงนู้นอ่ะ
อาจารย์คะทำไงจะมีแฟนเรียนเก่งแล้วก็หล่อๆคะ
ขออีกทีหนึ่ง
ทำยังไงจะมีแฟนเรียนเก่งแล้วก็หล่อๆคะ
ทำยังไงถึงจะมีแฟนเก่งและหล่อเหรอ ใครยินดีเป็นแฟนมันบ้างยกมือขึ้น คือก่อนอื่นเราจะหาแฟนเก่งและหล่อเราต้องดูตัวเองด้วยว่าเราเหมาะสมกับเขาไหม ประเด็น